เปิดเปิดเปิดโลกนิทาน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึก มีชายยากจนคนหนึ่ง ชื่อว่าพ่อไม้ เขามีอาชีพตัดไม้ขาย เลี้ยงชีพไปวันๆ แม้ชีวิตจะลำบาก แต่พ่อไม้เป็นคนซื่อสัตย์ไม่เคยเอาเปรียบใคร ทุกเช้า พ่อไม้จะถือขวานเก่าๆ เดินเข้าป่าไปตัดไม้ใกล้ลำธาร ลำธารสายนี้ใสสะอาด ไหลเอื่อย และเชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของเทพารักษ์ผู้คอยดูแลผืนป่า วันหนึ่ง ขณะที่พ่อไม้กำลังฟันต้นไม้ริมลำธาร เกิดพลาดทำขวานหลุดมือ กระเด็นตกลงไปในน้ำลึก พ่อไม้ตกใจมาก เพราะขวานเล่มนั้นเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เขามี ถ้าไม่มีขวาน เขาก็ไม่มีทางหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ พ่อไม้ยืนมองลำธารด้วยความทุกข์ใจ เขาไม่ได้ร้องโวยวาย ไม่โทษโชคชะตา ได้แต่นั่งลง ถอนหายใจ และพูดกับตัวเองเบาๆ ขวานเล่มเดียวของเราหายไปแล้ว ต่อไปจะทำยังไงดีนะ ทันใดนั้นเอง ผิวน้ำในลำธารก็เกิดระลอกคลื่น แสงสว่างนวลนวลลอยขึ้นมา และปรากฏร่างของเทพารักษ์แห่งลำธาร เทพารักษ์ถามด้วยเสียงอ่อนโยน เหตุใดเจ้าจึงดูทุกข์ใจนัก พ่อไม้ตกใจ แต่ก็ก้มลงไหว้อย่างสุภาพ เขาเล่าเรื่องขวานตกน้ำให้ฟังตามความจริงทุกประการ เทพารักษ์พยักหน้า แล้วดำลงไปในลำธาร ครู่หนึ่งก็โผล่ขึ้นมาพร้อมขวานทองคำเป็นประกายงดงาม นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ เทพารักษ์ถาม พ่อไม้ส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ขอรับ ขวานของข้าเป็นขวานเก่าๆ เหล็กธรรมดา ข้าไม่กล้ารับของมีค่าเช่นนี้ เทพารักษ์ยิ้มเล็กน้อย แล้วดำลงไปอีกครั้ง คราวนี้นำขวานเงินขึ้นมา แล้วเล่มนี้เล่า ใช่ของเจ้าหรือไม่ พ่อไม้ยังคงตอบด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่อีกเช่นกันขอรับ ข้าจำขวานของตนได้ดี เทพารักษ์จึงดำลงไปเป็นครั้งที่สาม และโผล่ขึ้นมาพร้อมขวานเหล็กเก่าๆเล่มหนึ่ง ขึ้นสนิมเล็กน้อย ด้ามไม้สึกตามกาลเวลา ทันทีที่เห็น พ่อไม้ร้องด้วยความดีใจ ใช่แล้วขอรับ นั่นแหละคือขวานของข้า เทพารักษ์หัวเราะเบาๆด้วยความพอใจ เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่โลภ ไม่คิดเอาของที่ไม่ใช่ของตน เพราะความซื่อสัตย์นี้เราจะให้รางวัลแก่เจ้า พูดจบ เทพารักษ์มอบขวานทอง ขวานเงิน และขวานเหล็กทั้งสามเล่มให้พ่อไม้ พ่อไม้ซาซึ้งใจ ก้มลงกราบด้วยความเคารพ จากวันนั้นชีวิตของเขาก็ดีขึ้น สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างไม่ขัดสน แต่สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดไม่ใช่ขวานทองหรือเงิน หากแต่เป็นการที่เขาได้รักษาความซื่อสัตย์ในหัวใจของตน ข้อคิดจากนิทาน ความซื่อสัตย์อาจไม่ได้ให้ผลตอบแทนทันที แต่สุดท้ายแล้ว ความดีและความจริงใจ จะนำพาสิ่งที่มีค่ากว่าทรัพย์สินใด ๆ มาสู่ชีวิตเราเสมอ
นิทานจบแล้ว แต่ความดีไม่จบไป เรื่องที่เราได้ฟัง เก็บไว้ในหัวใจ หากเราขยันอดทนและมีน้ำใจ นำไปใช้ทุกวันเด็กดีจะเติบโต พรุ่งนี้เริ่มใหม่ทำความดีด้วยกันนะ